ใช่ผมเล่น
นานตั้งนานแล้วค่ะ
ผมเล่นพระตั้งแต่เล็กๆแล้วพี่แต่ว่าแต่ว่า
อายุอายุงานประมาณยี่สิบปีนะรวม
ใช่แต่ว่าแต่ว่ามามาทำธุรกิจแบบเป็นจริงเป็นจังก็ตอนทำออนไลน์นี่แหละ
ห้าปีนะ
ที่แบบว่าอ่าจับหลักจับฐานแล้วมามาลุยออนไลน์
นะเนื้อก็ไม่กินนะคุณเก่งเนื้อก็ไม่กินบุหรี่เหล้าเบียร์
ห้าหกปี
ปกติได้พระมาก็เอาไปขายเซียนขายตกควายบ้างหลุดราคาบ้างเพราะเราไม่เป็นอ่ะเราเราเราไม่รู้
แต่ดีนะไม่
โอ้นี่รวยรวยรวยนะ
ราคา
ไม่ดื่มไม่
ดี
จากหลัก
เที่ยว
นะไม่ไม่ติดไม่ติด
หน่วยเป็นหลักร้อยนะ
ใช่ใช่
ยาไม่เสียคนนะ
ไม่เอา ไม่
ใช่
โอ้ดี
เอาบุหรี่
ใช่
ดีดี
แปลกนะ
บุหรี่ไม่เอาเลย
แปลกนะ
แต่ชีวิตก็เคยผ่านมาค่ะพี่แต่มันผ่านไปแล้ว
แต่เคยดีดไม่ไม่
เก่งมากนะ
แล้วก็ไป
คือคือเหมือนเขาก็บอกว่าเขาชีวิตเขาไปอยู่ข้างในเขารู้สึกว่าพอออกมาแล้วเขาอายมากที่เขาไม่รู้เรื่องเลยว่าเทคโนโลยีไปถึงไหนเขา
ผมจะมีทางอะไรครับเป็นพนักงานประจำต่อไปอืมทุกคนต้องคิดต้องคิด คนเราต้องต้องคิดบ่อยๆ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมาก
เลยเขาเขามองว่ามันมันเสียเวลา แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็เหมือนแบบอายุก็มากขึ้น
อืม
เขาก็หยุดทุกอย่างไม่เที่ยวไม่ปาร์ตี้ไม่ไปผับไม่ไปอะไรเลยไม่ชอบ
ตอนเป็นเด็กผมไปนั่งท่าพระจันทร์อ่ะ
ชอบไปเที่ยวธรรมชาติแบบเนี้ยค่ะพี่
ไปนั่งอยู่กับพี่ที่ชื่อนบอ่ะแล้วก็เฮียแหนนท่าพระจันทร์
ไอ้แหนนเนี่ย
ปัจจุบันนี้ก็ยังเจอเฮียแหนนเห็นผมว่าเนี่ยตัวเล็กๆอ่ะ
ไอ้แหนน ไอ้แหนนนี่ พี่เล็ก
ใช่พี่เฮียเล็กผมจำได้เลยเมื่อก่อนเนี่ยผมได้พระมานะผมผมผมได้พระมา
หน้าหน้าละหน้าปากทางเลย
อ่าผมได้พระมาเป็นกระเป๋าเลยแล้วผมก็สะพายไปผมเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมผมได้พระมาผมไปได้มาจากในวัดใช่ไหมในวัดโพท่าเตียนอ่ะจังหวะตอนนั้นน่ะผมเป็นลูกศิษย์วัดแล้วหลวงพ่อเนี่ยเขา <coughs> เขาสึกออกไปแล้วพระเนี่ยมันก็ไม่มีใครมาเอาใช่ไหมกระเป๋าหนึ่งผมก็เฮ้ยโอ้โหพระเต็มเลยแต่ตอนนั้นเรารู้จักพระหมดแต่ไม่รู้ราคา
อืม
ก็โอ้ยมีทั้งบ้านกลางมีทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วก็สะพายกระเป๋าเลยไปท่าพระจันทร์
เกแท้เกแท้ไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่ไม่รู้ <coughs> แต่ว่าพอพอได้ในระดับหนึ่ง
ไปโกหกเขาหมดเลยขายพระ
แล้วทีเนี้ยเชื่อไหมว่า
พูดเก่งพูดเก่ง
พูดเก่ง
เพราะว่าหยิบพระเราเราเราก็หยิบหยิบมาทีละองค์
หลอกตำรวจด้วยเขาเป็นตำรวจ
ค่อยๆหยิบค่อยๆหยิบ
เอาพระไปกอง
หยิบมาทีละองค์
ไป
ไปขายเขาด้วย
พอเดินผ่าน เดินมาเขาอยากเฮ้ยเฮ้ยน้องมีพระอะไรมาขายไหมพระมาดูหน่อยสิพระมาดูหน่อย
ขายเป็นพัน ดีนะสงสาร สงสารเด็กมันฉลาด
แล้วเราก็หยิบพระให้เขาดูใช่ไหมเขาดูเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่า
หากินแต่ไม่ใช่
ดีนะไม่
เฮ้ยไอไอหนูอันเนี้ยมันไม่ทัน
หากินหัวดีจะตาย
มันอันนี้มันเป็นยุคหลังรุ่นใหม่อันเนี้ยไม่ทันไม่ทันหลวงพ่อหรอก
นี่คุณเก่ง นาฬิกาแว่นตาโทรศัพท์มือถือ
เออไม่ไม่ค่อยเล่นกันหรอก
เอาหมดซื้อมาพัน
แล้วเขาก็ ยื่นให้เราแล้วสักพักหนึ่งเขาบอก
หา แล้วก็ช้า
เอ้ยเดี๋ยวเฮียขอซื้อไว้ดูเล่นแล้วกันเอาเท่าไหร่ขอขอซื้อไว้ดูเล่นไม่ทันเอาสวดผมว่าพระไม่ทันนะบอกว่าขอขอซื้อไว้ดูเล่นหน่อยผมรู้ทันไงผมว่าเอ้ยไม่ใช่แล้วเพราะว่าถ้าพระไม่แท้แล้วจะซื้อ
กำไรอย่างเดียวเลยเอากำไรอย่างเดียว
เขาเขาไม่เอาเออ
ทำไม อ่าใช่เราเราเราก็บอกอ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเราก็ดึงพระกลับมา เสร็จปุ๊บแล้วเราก็เดินเข้าไปในซอยท่าพระจันทร์โอ้โหเซียนเดินตามเต็มเลยไม่คนเซียนพระแม่งเดินตามเลยเฮ้ยหนูหนูพระอะไรพระอะไรดูหน่อยพระอะไร <laughs> เดินตามแบบว่ามาสะกิดเลยเฮ้ยหนูได้พระอะไรขอดูหน่อยสิดูหน่อยดูหน่อยแล้วเราสะพายเป็นกระเป๋าเลยแล้วเราหยิบองค์ที่สองมาจำได้เลยพายคู่บ้านกลางเรายื่นให้อีกคนนึงไอ้คนที่มันได้พระนะมันเดินตุ๊ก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 ไปหลายๆตู้เลยนะ
อืม เออ
เดินตู้นี้เสร็จจิ้มตู้นู้นผมมันต้องเดินตามไปอ่ะมาส่งเป็นวอลเลย์บอลเลย <laughs> ส่งเป็นวอลเลย์บอลเลยแล้วก็จน
ดีนะประสบการณ์เงินซื้อไม่ได้นะ
แล้วก็จนเดินไปเจอเฮียแหนนเฮียแหนนบอกเอาอย่างนี้แล้วกันไอ้ตัวเล็ก พระอะไรไม่รู้แต่ซื้อหมื่นหนึ่งโอ้ยตอนนั้นดีใจมากหมื่นหนึ่ง
เอาไปเลย
หมื่นหนึ่งใช่ขายเลยตอนนั้นหมื่นหนึ่งขายไปองค์เดียว
เออจะไม่เอา
หมื่นหนึ่งตอนนั้นได้หมื่นหนึ่ง
โอ้โหถ้ากระเป๋าเท่าไหร่เนี่ย
ใช่เราโอ้ยครั้งกระเป๋าขายได้หลายตังค์มันงัดออกมาขายทีละองค์ทีละองค์ฉลาดนะไม่ได้เอาออกมาให้ดูทีเดียวหมดนะพอได้ตังค์หมื่นหนึ่งแล้วก็กลับ
เนี่ย
กลับเสร็จปุ๊บ
แม่ แม่ไม่เคยสูบบุหรี่ไม่เคยกินเหล้า
แล้วก็ แล้วก็ไปใหม่
เลย
เคยไหมแม่
เอาหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก้าเจ็ดไปขาย
โอ้
เพื่อนเพื่อนสอนให้สูบบุหรี่ใช่ไหม
ไปขายเสร็จปุ๊บเนี่ยจำได้เลยว่าเขาให้ผมห้าหมื่น
วันนั้นห้าสูบบุหรี่กันดีกว่า
ตอนแรกเขาจะให้ผมหมื่นหนึ่ง
เพื่อนบอก
ผมก็เลยบอกอ๋ออ๋อเดี๋ยว
แต่มาชวนเลยไม่ชอบ
พอดีอ่า
ไอ้ไอ้ไอ้แบบเนี้ยไอ้แบบเนี้ยเหรอ
แล้วตั้งนั้นเพื่อนก็จ้างจ้างจ้าง
อ่าไม่ใช่ไม่อีกคนหนึ่งที่อยู่หน้าตู้ผมก็เลยอ๋อพอดีพอดีพ่อผมอ่ะ
เรายังสูบเรายังเป็นหัวหน้าแล้วอย่าง แล้วมาเจอเพื่อนมันไม่ดีนะบุหรี่อ่ะ
เขาเขาจะเอาสามหมื่นเอาไอ้แม่
ไม่ดีก็เจอ
พอดีพ่อผมจะเอาแสนหนึ่งตอนนั้นผมบอกว่าพอดีพ่อผมจะเอาแสนหนึ่งครับ
เราไม่เอาอย่างเดียวมันก็บังคับเราไม่ได้
หมื่นหนึ่งไม่ได้หรอกครับพี่
แต่ถ้ากินนะ
เอาเอางี้กัน
คือลองกินนะ
สามหมื่นแล้วกัน
อ้วกแตกอ้วกแตกไม่เคยกิน
สามหมื่นเขาบอกงี้ สามหมื่นตอนนั้นถือว่าโคตรเยอะเลยนะ
แค่ครึ่งแก้วยังเอา
ยังใจแข็งไม่ให้
ก็ยังบอกไม่ได้ครับพอดีต้องได้ต้องได้แสนหนึ่งครับแล้วทีนี้เขาก็บอกว่า
แม่แม่
เอ๊ะ
เอางี้กัน
ค่ะ
น่าถ่าย
ต่อครั้ง
อย่าทำพัง
รูปเลย
สุดท้ายเลย
อย่าทำพัง
ห้าหมื่น
น่าถ่ายรูปจังเลย
น่ารักน่ารัก
ไอ้ผมก็บอกอ่ะ
เออ
ปิดประตูปิดประตูค่ะ
เอางี้กันนะ คือตอนนั้นอ่ะใจอ่ะจะขายแล้วใจต้องการขายแล้วแต่ว่าบอกนะเดี๋ยวผม
ฮะ ปิดเบาๆปิดเบา
เก๋ฝาแฝด
มาครับผมขอพักก่อนเดี๋ยวผมผมก็ข้ามฝั่งไปวัดมหาธาตุเดี๋ยวผมขอโทรศัพท์หาพ่อผมก่อนว่าพ่อผมเขาขายหรือเปล่า
จ้าก็น่ารักจ้ะ
<laughs> ก็เลยก็เลยแกล้งเดินโทรศัพท์มาข้ามฝั่งมายืนตู้โทรศัพท์แต่ไม่ได้คุยกับใครหรอกแกล้งมาบอกว่าแกล้งแกล้งบอกว่ามาโทรหาพ่อแล้วก็แล้วก็เดินข้าม
แล้วตอนนั้นพ่ออยู่ไหน
พ่อตายไปแล้วพ่อตายไปนานแล้ว แต่ว่าหลอกหลอกหลอกเซียนไง
พ่อตายไปนานแล้ว
โทรข้ามภพไปเลย
ก็ น่ก็เลยก็เลยเดินกลับเข้าไปตู้พระตู้เดิมเสร็จปุ๊บบอกว่าพี่
รอคนเก่งตาย
เห็นไหมหลอกคนเก่งจะตาย
พ่อพ่อผมบอกว่าได้แค่หกหมื่นพี่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาเขาอ้าวโอเคแค่หกหมื่นตอนนั้นโอ้โหทุกคนตอนนั้นยังอายุน้อยๆได้ตังค์หกหมื่นนะทุกคนโอ้โห
เราเอา เอาตัวรอด ได้อะ
เยอะมาก
เยอะมากตอนนั้นดอก
ต้องดีนะ
<laughs> ตอนนั้นเงินเงินเงินสี่ห้าหมื่นหกหมื่นนี่ถือว่าเป็นเงินใหญ่มากเลยนะเพราะว่าเพราะตอนนั้นยังเป็นเด็กๆอยู่
ไปนู่นเลยไปห้างห้าง
นี่นี่
ตอนนั้นสิบกว่าขวบ
เราจัด
ตอนนี้
ตอนนั้นสิบต้นๆตอนนั้นอายุประมาณสิบสิบ
โอ้โห
เข้าห้าง
สองสิบสอง
โอ้โห
เลย
สิบสาม
ดีดดีดนิ้วทิ้งหายไปผมตอนนี้
ใช่ชอบพระไงชอบเพราะว่าเพราะว่าเป็นอาชีพที่ทำแล้วได้เงินครับทุกคนก็เลยชอบแล้วบวกกับผมอยู่วัดตั้งแต่เด็กนะครับผมไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่กับแม่นะ
ใช่บทเรียนตลอด
ผมอยู่วัดนะ อยู่วัดตั้งแต่เล็กๆเลยนะ
อาศัยวัด เป็นลูกศิษย์พระก็เอาแต่เขาเขาไปกับแม่นะไปทุกจังหวัดที่เล่าให้ฟังอ่ะ
ลุงผมเป็นพระ ลุงผมเป็นพระ
ทำไมถึงสึกนะทำไมถึงสึกแล้ว
ไปกับแม่ห้าหกขวบ
ฮะ
ทำไมถึงสึกแล้วให้ฟัง
คือต้องบอกว่าตอนตอนเป็นเด็ก
แล้วนี่เขาเขาเขาคุยกับ เอฟ ซี ด้วยเหรอ
ตอนเป็นตอนเป็นเด็กเนี่ยตอนเป็นเด็กเนี่ยแม่
เล่า เล่าให้พี่เก่งฟัง
แม่แม่เขาป่วยเขาดูแลเราไม่ค่อยได้ไง
อืม
แม่ก็เลยให้ไปอยู่กับลุงเพราะอยู่กับลุงอ่ะสบายลุงเป็นพระ
เออเดี๋ยวพระ
อืม
อ่าลุงเป็นพระแล้วลุงตามใจ
เออ
กับขนมก็มีกินกับข้าวก็มีกิน
ทุกอย่างเลย
บิณฑบาตมาให้
นักอ่าหนังสือก็ได้เรียน
เจ้าเจ้าอาวาสด้วย
ก็คือแม่ก็เลยให้อยู่กับลุงลุงก็คือพี่ชายแม่แล้วลุงเขาก็รักเราเขาก็ตามใจ
แล้วตอนนี้ลุงไปไหนแล้ว
โอ้แต่เวลาตีนะตีหน้าดูเลยอ่ะ
ไม่รู้ไม่เจอกันเป็นยี่สิบปีแล้ว
เหรอ
หานดื้อโดน
อืม
แล้ว
ตี
ไม่ติดต่อ
หาไม่เจอไม่รู้
ไม่หายไปหายไปเลยไม่ทำบัตรประชาชนไม่อะไรเลย
หายสาบสูญไปเลยอ่ะ
เหรอ
อืม คือไปอยู่กับลุงเสร็จเนี้ยลุงก็พาตลอน
มันมี
ลุง
ไปตาม
ลูก
ลุงลุงก็หกสิบกว่ารุ่นเฮียเองมั้งลุง
ต่างจังหวัด
มันมีลูกมันมีเมียด้วย
ใช่
เออ
นะ
ทีเนี้ยทีเนี้ย
ไป
ชาย
ธุดงค์เนี่ยอยู่วัดไหนวะ
น่าจะเป็นพระนะเขาเป็นพระเป็นพระสึกไปแล้ว
ไม่เขาสึกไปแล้ว แต่ไม่รู้กลับไปบวชใหม่หรือเปล่านะ
หายไปเลย
ตอนตอนเป็นเด็กเนี่ยลุงลุงพา
เพจอะไรแล้วโทรไปตามนะ
ลุงพาไปไปต่างจังหวัดเงี้ยเวลาย้ายวัดทีก็ต้องไปอยู่จังหวัดเลยย้ายไปเลยย้ายไปลพบุรีย้ายไปจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ย้าย
อ๋อเป็นสมภารไม่ประจำทุกที่
ใช่ลุงย้ายปีสองปีเขาก็ย้ายวัดพอย้ายวัดเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนั้นน่ะผมเรียนปสามพอจะขึ้นปสี่ปุ๊บเนี่ยลุงผมสึกก่อน เพราะว่าลุงผมไปดมทินเนอร์ ก็เป็นพระไปดมทินเนอร์ทุกคนพอดมทินเนอร์แล้วมันติดแล้วเอ้ยลุงเราทำอะไรวะเปิดกุฏิไปกลิ่นทินกลิ่นเหม็นเต็มเลยกลิ่นทินเนอร์
เหม็นหึงเลย
เป็นเป็นเป็นช่างสีหรือเปล่าลุง
ใช่
ไม่รู้
ไม่ใช่ช่างสีใช่ไหม
ผมผมก็ยังงงเหมือนกันลุงผมมาไปดมทินเนอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยทีเนี้ยชาวบงชาวบ้านอะไรเขาก็มาเห็นเขาก็ให้สึกเขาก็ขอให้สึกก็เลยต้องสึกพอสึกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยต้องได้ละเหเร่ร่อนกลับมากรุงเทพ
มาจับศึก
<laughs>
น้องอ่านนะ